ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชน ท่านผู้ชมทางบ้าน วันนี้ รัฐบาล โดยท่านนายกรัฐมนตรี ได้ ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในเขตพื้นที่จังหวัดสงขลา แล้วก็ได้ตั้งให้ท่านผู้บัญชาการสูงสุดได้เป็น ผู้บัญชาการสถานการณ์ที่จังหวัดสงขลา ขณะเดียวกันที่ทำเนียบรัฐบาลก็ได้ตั้งศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินอุทกภัยขึ้น โดยให้ตัวผมเป็นผู้อำนวยการศูนย์ และท่าน เลขาธิการนายกรัฐมนตรีท่านไตรสุรีไตรสรณกุลเป็นเลขาธิการศูนย์ ท่านโฆษกรัฐบาลเป็นโฆษกศูนย์พร้อมทั้งท่าน ผู้พันเบิร์ตนะครับเป็นโฆษกศูนย์อีกหนึ่งท่านแล้วก็จะมี องคาพยพของหน่วยงานราชการทั้งหมดที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นจากกระทรวงมหาดไทยหรือจากกรมอุตุนิยมวิทยาของกระทรวงดีทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้เข้ามาบูรณาการร่วมกัน จุดประสงค์ก็คือต้องการที่จะให้ศูนย์นี้เป็นศูนย์บูรณาการข้อมูลทั้งหมดทั้งในเรื่องของการรับเรื่องราวร้องทุกข์จากพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ด้วย โดยจะมีหมายเลขที่จะรับการประสานงานเป็นหมายเลข 1784 แล้วก็หมายเลข 11114 1111 นะครับ14 ตัว แล้วก็รวมถึงทางเพจข่าวสารต่างๆก็สามารถที่จะส่งขอความช่วยเหลือมาทาง หมายเลขทั้งสองแล้วก็ทางเพจต่างๆที่เป็นของภาครัฐ ทั้งหมดก็จะมารวมศูนย์แล้วก็จะมาคัดกรองกันที่ศูนย์ปฏิบัติการนี้ ศูนย์ปฏิบัติการนี้ก็จะมีหน้าที่ในการคัดกรองข้อมูลแบ่งเคสเป็นสีแดงที่ต้องการความช่วยเหลือแบบเร่งด่วน คือผู้ที่มีอันตราย จน อยู่ในขั้นรุนแรงและวิกฤตก็จะเป็นสีแดงนะครับในเคสสีเหลืองก็คือสำหรับผู้ที่ติดอาศัยอยู่ในบ้านเรือนที่เป็นบ้าน2ชั้นและสามารถที่จะอยู่ชั้นบนได้แต่ขาดแคลนอาหารขาดแคลนน้ำดื่มขาดแคลนทรัพยากรอันนี้ก็จะเป็นอีกเคสหนึ่ง ทั้งหมดที่ศูนย์นี้ก็จะแบ่งแยกทั้งหมดเป็นสีต่างๆ ขณะเดียวกันศูนย์นี้ก็จะประสานงานไปที่ศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้า ซึ่งมีท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นผู้บังคับการส่วนหน้าอยู่ ท่านก็จะไป บริหารจัดการในหน้างาน ร่วมกับ ทางหน่วยงานราชการต่างๆ ซึ่งขณะนี้หน่วยงานราชการของภาครัฐได้ลงไปอยู่ในพื้นที่ ทั้งหมดแล้วนะครับ ในหน่วยงานของ ทหารเองทั้งทัพบกทัพเรือและทัพอากาศก็นำสรรพกำลังของตัวเองทั้งในส่วนเฮลิคอปเตอร์ทั้งในส่วนของเครื่องบินทั้งในส่วนของเรือ และในส่วนของกำลังพลเข้าไปดำเนินการเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั้งในเรื่องของการอพยพย้ายผู้คนที่อยู่ด้านในแล้วก็มีความต้องการที่จำเป็นที่จะต้องย้าย รวมถึงจะมีการลำเลียงนำเอา ของ ที่มีความจำเป็นนำเข้าไปให้กับผู้คนที่ติดอยู่ด้านใน โดยทั้งหมดทั้งสิ้น ทาง ผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็จะไปแบ่งเคสที่หน้างานอีกครั้งหนึ่งโดยอาจจะแบ่งเป็นตำบลเป็นหมู่บ้านเราก็จะประสานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในแต่ละท้องถิ่นแล้วก็ประสานกับทางฝ่ายปกครองก็คือทางกำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อที่จะรวบรวมแล้วก็สอบถามถึงแต่ละจุดว่ามีความต้องการแบบไหน ทางผู้บัญชาการศูนย์ที่ส่วนหน้าก็คือท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยก็จะบริหารจัดการที่หน้างานแล้วก็จะส่งม้าเร็วก็คือจะมีทั้งเรือจะมีทั้งรถ ส่วนไหนที่รถสามารถเข้าไปได้ก็จะใช้รถ เข้าไปส่วนไหนที่รถเข้าไปไม่ได้ก็จะใช้เรือส่วนไหนที่เรือเข้าไปไม่ได้ก็จะใช้เฮลิคอปเตอร์เพื่อนำอาหารและสิ่งจำเป็นเข้าไปดูแลให้กับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ให้ได้มากที่สุดส่วนในส่วนของโรงพยาบาลทางท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขก็ได้กำชับมา โดยเฉพาะยิ่งในที่โรงพยาบาล หาดใหญ่ที่กำลังอยู่ในช่วงวิกฤตอยู่ในขณะนี้ ทางท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีคำสั่งให้ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้พยายามดำเนินการทำอย่างไรก็แล้วแต่ที่จะให้ โรงพยาบาล ไม่ขาดไฟแล้วก็สามารถที่จะดูแลรักษาผู้ป่วยให้ได้เป็นปกติมากที่สุดอาจจะไม่ได้เป็นปกติแบบ เหตุการณ์ปกติ แต่ว่าจะพยายามดูแลชีวิตของผู้ป่วยให้ได้ดีที่สุดนะครับในส่วนของ การ จัดการเรื่องไฟฟ้าสำหรับเคสไหนที่ไม่สามารถที่จะ ดำเนินการอยู่ในที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ได้ ก็จำเป็นที่จะต้องอพยพทางท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุด ก็จะเป็นผู้ตัดสินใจในส่วนหน้า แล้วก็ไปดำเนินการรับผู้ป่วยออกมาเป็นเคสเคสไป นะครับ
ขออนุญาตเพิ่มเติมจากท่านรัฐมนตรีภราดร นะครับ เพราะว่า หลังจากที่มีการทราบข่าวถึงการเปิดศูนย์ปฏิบัติการนี้แล้วเนี่ยก็อาจจะมีข้อกังวลใจจากภาคประชาชนนะครับว่าถ้าเกิดว่ามีการนำข้อมูลเหล่านี้มาคัดกรองแล้วเนี่ยมันจะทำให้เกิดความล่าช้าหรือไม่ก็ต้องกราบเรียนนะครับว่าในการดำเนินการเนี่ยในส่วนพื้นที่ก็มีการดำเนินการปฏิบัติการแบบ on ground แบ่งเป็นในระดับหมู่บ้านในระดับตำบลในระดับจังหวัดอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่เราได้พบก็คือตอนนี้ข้อมูลมาจากหลากหลายช่องทาง ดังนั้นเราจึงให้มีศูนย์นี้เพื่อบริหารจัดการทรัพยากรที่มีอยู่หลังบ้านเนี่ยครับว่าจะสามารถกระจายลงไปได้อย่างไร และหลังจากที่น้ำลงแล้วศูนย์นี้ก็จะมีหน้าที่ในการบริหารจัดการทรัพยากรข้อมูลในกรณีที่มีการช่วยเหลือจากพื้นที่ต่างๆให้ข้อมูลว่าศูนย์ไหนยังขาดแคลนอะไรไม่ให้เกิดเหตุการณ์ว่าบางศูนย์มีมากจนล้นบางศูนย์เนี่ยขาดจนไม่มีอะไรเลยนะครับดังนั้นศูนย์นี้จึงเป็นศูนย์ที่ทำงานหลังบ้านในเรื่องของข้อมูลนะครับและจะไม่เป็นอุปสรรคต่อการดำเนินการช่วยเหลือหน้างานแต่อย่างใดแต่กลับจะทำให้การบริหารงานในหน้างานเนี่ย เป็นไปอย่างตรงประเด็นนะครับและก็รวดเร็วยิ่งขึ้นครับ โอเคไม่มีคำถามนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ